การฝึกกลืนในผู้ป่วยที่มีภาวะกลืนลำบาก เริ่มต้นด้วยการกระตุ้นการรับความรู้สึก ออกแรงกดบริเวณกึ่งกลางเหนือริมฝีปากด้านบนออกไปทางด้านข้าง ออกแรงกดบริเวณกึ่งกลางใต้ริมฝีปากด้านล่างออกไปทางด้านข้าง ใช้นิ้วนวดไปที่แก้มผู้ป่วย ออกแรงนวดเป็นวงกลมทั้งสองข้าง ใช้นิ้วจับบริเวณกระดูกคอหอยแล้วยกขึ้นประมาณหนึ่งเซนติเมตร จากนั้นลากลง การบริหารกล้ามเนื้อปาก ท่าที่หนึ่ง อ้าปากกว้างหรือออกเสียง
อา
อา
อา อา อ
ท่าที่สอง
ี
ห่อริมฝีปากสลับกับยิ้มกว้างหรือออกีเสียง
อู อ อ
อี สลับอู
ู อี อู
ท่าที่สาม เม้มริมฝีปากให้แน่น ท่าที่สี่ ทำแก้มป่องค้างไว้แล้วค่อยๆผ่อนลมออก ท่าที่ห้า แลบลิ้นไปข้างหน้าแล้วดึงลิ้นกลับ ท่าที่หก เอาลิ้นแตะที่มุมปากซ้ายสลับขวา ท่าที่เจ็ด ย้ายลิ้นไปทางกระพุ้งแก้มซ้ายสลับขวา ท่าที่แปด
ลา
พูด
ลา
ลา ลาลา
ลา
ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้
ลา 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 ลา
ท่าที่เก้า พูดคา
คา
คาคา
คา
ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้
คา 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 คา
ท่าที่สิบ พูด คาลาคาลา
คาลา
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 ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้
คาลา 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 คาลา
การบริหารโคนลิ้น วางลิ้นระหว่างริมฝีปากบนและล่าง จากนั้นกลืนน้ำลาย การบริหารกล้ามเนื้อที่ช่วยในเรื่องการกลืน วางลูกบอลยางบริเวณใต้คาง ใช้มือดันลูกบอลขึ้น ให้ผู้ป่วยออกแรงหนีบลูกบอล นับหนึ่งถึงสิบ จากนั้นเริ่มใหม่ การบริหารทางเดินหายใจ ให้ผู้ป่วยออกเสียง
อา
อา จากเสียงต่ำไปสูงต่อเนื่องกัน
อา